ดีครับผมนะฮะ
สวัสดีครับต้น
ยังไงเดี๋ยวขอเชิญ AF8 อีก5คนที่เหลือออกมาก่อนเลยนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันก่อนโอเคไหม โอ้โหป้ายไฟผมเยอะมากเลยเนี่ยต้นเต็มไปหมดเลยขอบคุณครับผมที่ยังไม่ลืมกันโอ้โห ต้นเต็มไปหมดเลย รักมากเลยครับโอ้โห
จริงๆแล้วเราชื่อเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ของผมเหรอ
จริงๆแล้วคือจริงๆต้องระบุนี่ต้นอันนี้ต้นงิ้ว
โอ้โห อ๋อ มาเดี๋ยวเรา มากลางเวทีมาสัมภาษณ์อะไรกันหน่อยดีกว่า นะฮะก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะมินิคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่ามินิคอนเสิร์ต sexy ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมอะไรมาเล่นกันหน่อยสัมภาษณ์กันหน่อยนะฮะก็คำถามคือว่า ท่าไหนที่คุณคิดว่า sexy ที่สุดทำออกมาให้ทุกคนดู นะฮะ นั่นแหละครับแล้วเสียงกรี๊ดจะตามมานะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู
ไอ้ยะ
จะเปิดให้ก่อนเลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยท่าที่ผมคิดว่า sexy ที่สุดเลยนะฮะคือท่า Vogue ครับผม ประมาณนี้
โอ๊กนะ
ครับผม Vogue ครับผมนะฮะ
sexy หรือปวดท้อง
โอ้ยก็เอาขนาดแล้วแต่คนจะมองนะครับผมเอาเริ่มที่ทางไหนดีเอาเริ่มที่ผู้หญิงก่อนเลยแล้วกันครับผม
โอเค
น้องนะฮะ เอาเป็นว่า เอาเริ่มก่อนเลยคิดว่าส่วนไหนของตัวเอง sexy ที่สุดจะเป็นตาหูจมูกปากอะไรก็ได้
อย่าแอปครับอย่าแอปอย่าแอป
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คน sexy นะคะ
ขา
พี่ตอบให้ไหมส่วนไหน sexy สุด
อ่ะ
ขา
ทำไมส่วนอื่นไม่ sexy ทำไมต้องว่าขาพี่จ๊อบ sexy อะทำไมอะ
ก็มันใหญ่
โอ้ย
ไม่จริง เราชอบบ้านท้ายจอยมากอ่ะ
เออ
แม่ขอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะขอวีกันน่ะ
อ๋อ
I should be so lucky
ไม่ได้นะคะ ข้างหน้าตายหมดเลยลั่นใส่หมดเลย เฮ้ยเขาให้ทำท่า sexy ไม่ใช่เหรอ
ท่า sexy ที่สุด
เอาที่ sexy สุดก็คงต้องถอดแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ ถ้า sexy เหรอคะจริงๆก็ไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่คน sexy อะค่ะ
เยอะนะ
พอครับผมถือว่าผ่าน ต่อไปน้องหลินเลยดีกว่าคิดว่า
ยืนเฉยๆก็ sexy แล้ว แอนไว้ลูกแอนไว้แอนไว้
พี่หนูไม่ต้องแอนแล้วละงานนี้ หนูจะแอนทำไม ไม่ทำท่าเสียเหรอคะ
ใช่เลยครับจัดเลย
อย่านะคะ
โอ้ย
ปวดเอวเหรอพี่ช่วยด้
หลัง
ต้องให้นะ
ต้องให้
แหมมันเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกอะนะ ยังปวดหลังเป็นธรรมดา
นะฮะสุดยอดสุดยอดเอาต่อไปน้องดิวเลยคิดว่าท่าไหน sexy ที่สุดจัดมาให้คนดูดูเลย
หนูไม่ค่อย sexy เท่าไหร่ไม่ sexy เท่าพี่ๆเขาอ่ะ
ครับผม
เป็นคนที่แบบเรียบร้อย
เหรอ
มันเยอะนะ
เสียงดูเชื่อกันมากเลยทีเดียว
ดูจากหน้าตาการพูดท่าทางก็ ไม่ sexy นะคะเป็นคนที่แบบเรียบร้อย
สักที
สักทีลูก
ท่าไหนอ่ะ ไหนดี ถ้า แปลว่าคน sexy ไง
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มาต่อไปต้นเลยดีกว่า โอ้โหดังมาก
เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยกันทุกคนจริงๆ
ไฮไลท์ของงานอยู่ตรงนี้แหละ
มันมี sexy กับอนาจารมีเส้นบางๆคั่นอยู่
สุดยอดครับสุดยอด มา
จะแพ้คนนี้นะคนนี้ต้องให้เอาจับตามองอ่ะจับตามองเลย
จัดเลยพร้อมจัดมาเลยเริ่ม
มันพูดไม่ได้มันก็ทำท่าเอานะเนี่ย
คันหูคันหู
ไม่รู้อะไร
อะไรนะ แย่หู
โอ้ย
โอเคโอเคผ่านครับผมต่อไปคนสุดท้ายปริ้นปริ้นปริ้น เชิญตรงกลางเลยครับผม คิดว่าส่วนไหนท่าไหน sexy ที่สุดจัดมาเลย
เดี๋ยวรอดูกัน
ไม่แพ้ เลื้อยไม่แพ้พี่เต๋าเลย
อันนี้ติดมาจากพี่เต๋าหรือเปล่า
น่าจะใช่
รับไม่ได้อ่ะอะไรกันอ่ะ
เอาล่ะถือว่ามาคนละทางกันก็มีทั้งแบบเซ็กซ์เสื่อมมาเซ็กอะไรนู่นนี่เยอะแยะไปหมด ซึ่งถือว่า work แล้ว work แล้ว work แล้วทุกคน sexy มากเลยนะฮะเหมาะมากเลยสำหรับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต sexy นะฮะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาจับฉลากกันนะครับใครเป็นผู้โชคดีจะได้ของรางวัลไป ซึ่งเราจะจับทั้งหมด6รางวัลนะฮะ ครับผมเริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยนะฮะจับก่อนเลยครับผม
ตื่นเต้นมาก
ต้น
ครับผมไหนเดี๋ยวขอตุ๊กตาก่อนเลย
อันนี้เปิดอ่านเลยหรือเปล่าครับ
ได้ครับเปิดอ่านก่อนเลยนะเดี๋ยวขอตุ๊กตาของต้นแตกหน่อยครับ
ต้นงิ้วอะค่ะ
ครับผม
น้อง
เขาบอกเองเขาบอกเอง
พี่บอกพี่เล่นได้คนเดียว
เอาเหรอ
Why?
เราเล่นเรารักกันทั้งกินโคขุนด้วยกันบ่อย
แต่ป้ายถนนต้องมองซ้าย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
หมายเลข
มาก
ถือไว้เลยครับ
ของพี่ต้นต้องเป็นตุ๊กตาหมีไหมครับ ชอบใจ
หลิน
ชอบใจ
เดี๋ยวทางนี้นี่ยังไงครับผม
รอสักครู่นะคะกำลังเลือกหมี
งั้นยังไงเดี๋ยว
ป้ายพี่ต้นดูแลนิดนึงนะคะ
โอเค H23 ครับ
ครับผมผู้โชคดีคือ H23 ครับผมอยู่ไหมฮะ เราจะนับ1 ถึง 5นะฮะถ้าไม่อยู่เดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากใหม่นะครับผมถ้าเกิดอยู่ออกมาเลยครับผม1อยู่นะครับผมออกมาเลยครับผม ขึ้นเวทีมารับตุ๊กตาหมูเลยครับผมไม่ใช่ตุ๊กตาหมีนะครับ
เดินไปมอบโอเค
ครับผมเดินไปมอบเลยนะ ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ น้องดิวจับเลยใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะฮะ
เล็บยาวแกะยาว
อ่า
ผู้โชคดีก็คือ
คือ
H9 ค่ะ
H9 ครับผมอยู่ไหมเอ่ยไหนขอดูมือหน่อยครับผม อยู่ไหมครับ
S9 H9
อยู่นะครับผมงั้นเดี๋ยว ขอเชิญข้างหน้าเลยครับผม
ตรงไหนคะ
H9 น่าจะเป็นพี่เสื้อส้มนะครับ ครับผมเดี๋ยวเดินไปมอบตรงนู้นเลยนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
โอเคค่ะ
ต่อไปเลยครับน้องหลินจับเลยครับ
คนไหนอะ
งวดประจำวันที่
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เล่นบ่อยนะเนี่ยออกไปแล้ว
L18 ค่ะ
L18 ครับผมอยู่ไหมครับผม อยู่ไหมฮะ L18 ครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่นะฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมเดี๋ยวออกมารับรางวัลทางด้านซ้ายเลยครับ คนต่อไปจับเลยน้องเฟรมครับ
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
พูดเลย
V
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
J5 ครับ
J ครับผม J5 ครับอยู่ไหมเอ่ย ขอดูมือหน่อยเห็นไหม อยู่ไหมครับ
ไม่มีใช่ไหมครับผมกลับบ้านแล้ว
ด้านนู้น
เอาเจอแล้วครับ
ด้านขวานะครับผมโอ้โหเป็นน้องตัวเล็ก
โอ้เดี๋ยวผมไปหานะครับ
ครับผมเป็นน้องตัวจิ๋วนะน้องเล็ก เอาไปมอบทางด้านขวาเลย ทำการถ่ายรูปได้เลย คชาจับผู้โชคดีคนต่อไป และผู้โชคดี ได้แก่
B5 ครับ
B5 ครับผมอยู่ไหมครับ
B5
B5 เป็นน้องผู้หญิงทางด้านขวานะครับ แสดงความยินดีด้วยครับทางด้านขวาเลยครับ
อุ้ยดูเสื้อดิพอดีเลยอ่ะ
โอ้เป็นแฟนพี่เต๋าประชาพอดีเลยอ่ะ
โอ้โห แฟนประชาพอดีเลยอ่ะ
แฟนพี่ประชาโอ้ยบังเอิญมาก
จับก่อน
แม่คุกเข่าให้
ถ่ายรูปได้เลยครับ
จับได้ยังคะ
ครับผมคนสุดท้ายน้องจอย
ขอจับได้ไหมคะ
ครับผมจับอะไรครับ
จับฉลาก
อ๋อจับฉลากคิดว่าจะจับอะไรโอ้
จับได้ไหมอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ผู้หญิงสมัยนี้
และผู้โชคดี
ขึ้นต้นด้วยตัว
ได้แก่
J J8 ค่ะ
J8 ครับผมอยู่ไหมครับ
อุ้ย
เห็นมือแล้วเห็นมือแล้ว
มีด้วย ตอนแรกนึกว่าจะเกี่ยงกันไม่เอาด้วย
ครับผมเชิญมอบรางวัลทางด้านขวาเลยครับ
สวัสดีค่ะโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้ของจอย
ถ่ายรูปถ่ายอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ ครบแล้วนะฮะทั้ง6รางวัลนะครับ ไหวไหมนั่งได้ไหมครับ ครับผมในเมื่อครบแล้วทั้ง6รางวัลนะฮะ
ค่ะ
โชว์เราก็จะดำเนินต่อไปนะฮะซึ่งเพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นใครร้องต้องไปลุ้นกันนะฮะดังนั้นเวลานี้เราก็ถึงเวลาที่ต้องยกเวทีให้คนคนนั้นแล้วนะครับผมยังไงขอเสียง กรี๊ดขอเสียงอะไรก็ได้ต้อนรับเพลงต่อไปหน่อยครับผม